เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับวันนี้เสี่ยจะมาวิเคราะห์บอลฉบับเซียนเสี่ยมังกรกันในวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 นั่นเองนะครับ และวันนี้นะฮะก็มีเบลารุสดิวิชั่น 1 นะครับผมเพียง 1 คู่เท่านั้นเองนะครับ แล้วหากใครที่อยากฟังแล้วอยากจะเล่นตามหรือว่าอยากจะแทงสวนยังไงเนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ยูทูบที่เสี่ยแปะไว้ได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเสี่ยจะบอกให้ท้ายคลิปนะครับผมก็มาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับผมมีเพียงคู่เดียวนะก็ต้องเป็นคู่แรกแล้วก็คู่เดียวด้วยนะครับผม อ่ะแล้วคู่เดียววันนี้นะฮะก็คือทีม โลโคโมทีฟกอเมลเนี่ยอันดับที่4นะครับผมเปิดบ้านปะทะกับคุมคาชีมินนะครับผมอันดับที่3นั่นเองนะครับผมแหมเบลารุสดิวิชั่น1เนี่ยชื่อทีมก็แบบแปลกๆนิดนึงนะครับผม ทั้งคู่จะเตะกันในเวลา4ทุ่มตรงนั่นเองนะฮะมาดูผลงานของทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะครับ โดยสถิติเจอกันของทั้ง2ทีมนะครับผม5นัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งคุมคาชีเนี่ยเอาชนะไป1นัดครับผมส่วน โลโคโมทีฟกอเมลเอาชนะไป2นัดนะครับผมแล้วก็อีก2นัดเนี่ยเสมอครับมาดูทางฝั่งเจ้าบ้านกันบ้างนะครับผมโดยสถิติ5นัดหลังสุดของโลโคโมทีฟกอเมลเนี่ย5นัดสุดของเขาเนี่ยเสมอไป1นัดครับชนะไป3นัดและแพ้ไป1นัดด้วยกันนะครับส่วน5นัดหลังสุดของคุมคาชิมินนะครับผม5นัดหลังสุดของเขาเนี่ยเสมอไป1นัดแล้วก็เอาชนะมา4นัดด้วยกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่านัดนี้เนี่ยเจ้าบ้านอย่างโลโคโมทีฟกอเมลเนี่ยอันดับที่4นะครับเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนั่นเองนะครับ และถ้าให้เสียวิเคราะห์บอลเลยเสียต้องบอกก่อนเลยว่าสถิติที่เขาได้เจอกันเนี่ยค่อนข้างจะดูสูสีกันเลยทีเดียวนะครับผมแถมผลงานในบ้านของเจ้าบ้านอย่าง โลโคโมทีฟกอเมลเนี่ยก็ค่อนข้างจะดูดีพอสมควรนะครับผมแต่ก็มีสะดุดแพ้บ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ภาพมาดูทางฝั่งของทีมเยือนคุมพชิมินเนี่ยก็ดูดีไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าเขาไม่ได้สะดุดแพ้นะเขาสะดุดเสมอมาค่อนข้างเยอะนะครับแถมสถิติที่ผ่านมาโดยรวมของเขาเนี่ยทางฝั่งคุมคาชิมินเนี่ยก็ยังดูดีกว่าเจ้าบ้านอย่าง โลโคโมทีฟกอเมลอีกด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าวันนี้จะเตะในบ้านของโลโคโมทีฟกอเมลนะแต่ผมก็ยังเชื่อใจทางฝั่งทีมเยือนอย่างคุมคาชิมินมากกว่านะครับผมเพราะว่าผลงานของเขาเนี่ยทำได้ดีกว่าครับแล้วก็การเป็นทีมเยือนเนี่ยสะดุดเสมอ มาค่อนข้างพอๆกันแหละแต่ถ้ามาเทียบกับการเป็นเจ้าบ้านของโลโคโมทีฟกอเมลเนี่ยที่แน่ๆเลยเนี่ยเชื่อใจทางฝั่งทีมเยือนอย่างคุมคาชิมินแน่นอนครับผมเพราะว่าสถิติโดยรวมทั้งหมดเนี่ยเขาดูดีกว่าเจ้าบ้านครับผมเอาพูดถึงนี้เลยดีกว่าดูดีกว่าทีมเจ้าบ้านโลโคโมทีฟกอเมลครับเพราะฉะนั้นสกอร์ที่เสียค่าเนี่ยเสียให้คุมคาชิมินเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะโลโคโมทีฟกอเมลไปได้1-0ครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับ1คู่1เดียวในวันนี้นะครับผมก็อาจจะมีพูดงงไปบ้างนะครับพอดีเสี่ยพูดผิดไปประโยคนึงมันก็เลยไหลต่อไป แบบไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเสี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ เชื่อนะครับว่าการวิเคราะห์บอลของเสี่ยแล้วเนี่ยทีมเยือนเนี่ยมาแน่นอนนะครับผมสำหรับคู่นี้นะฮะและหากใครที่อยากจะเล่นกีฬาต่างหรือว่าเสี่ยแม่งพูดมั่วว่ะพูดก็ไม่รู้เรื่องพูดมั่วเนี่ยต้องแทงสวนโชว์แล้วไม่แม่นหรอกก็สามารถเข้าไปเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ที่เสี่ยแปะไว้ได้เลยนะครับ ซึ่งในลิงก์นี้นะก็มีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆมากมายกันเลยทีเดียวนะครับผมหากใครสนใจหรือว่างงตรงไหนหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างแอดไปสอบถามได้เลยนะครับผมหรือว่าจะแอดไปเลยก็ได้นะฮะ @mmcasino นะครับผมอย่าลืมแอดด้วยนะฮะเข้าไปสอบถามกันได้เลยและหากคุณเข้าไปแล้วบอกมาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรเนี่ยคุณยังสามารถได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้แบบฟรีๆด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะเสี่ยต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ